เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา ชุดปฏิบัติการข่าวกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 247 ร่วมกับตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกงาม ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาหนึ่งคน สถานที่จับกุม กระท่อมไม่มีเลขที่กลางสวนยางพาราทางทิศเหนือของบ้านหนองแซง ตำบลโคกงาม อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย พร้อมของกลาง ยาบ้าจำนวน 71 เม็ด รถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งคัน โทรศัพท์มือถือจำนวนหนึ่งเครื่อง อาวุธปืนพกสั้นเดี่ยวขนาด.38 มม.จำนวนหนึ่งกระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด.38 มม.จำนวนหนึ่งนัด จึงแจ้งข้อกล่าวหา จำหน่ายโดยมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าเมทแอมเฟตามีน ไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนโดยผิดกฎหมาย เสพและเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าเมทแอมเฟตามีน โดยผิดกฎหมาย มีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรโคกงาม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป